สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอนประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 43 44 45 หลังจากที่เกดาลียาผู้ว่าราชการที่ชาวบาบิโลนแต่งตั้งให้มาดูแลเหนือยูดาห์ถูกลอบสังหาร ผู้ที่ลอบสังหารก็เกรงว่าบาบิโลนจะมาแก้แค้นจึงขอคำแนะนำจากยะระมิยา เยเรมีย์บอกว่าอย่าออกไปจากแผ่นดินอย่าไปอียิปต์แต่พวกเขาไม่เชื่อฟังแล้วก็ไปอียิปต์แล้วก็ลากตัวเยเรมีย์ไปด้วยทำไมถึงอย่าไปอียิปต์เพราะที่อียิปต์นั้นผู้คนยังคงบูชารูปเคารพและไม่เชื่อฟังพระเจ้าเยเรมีย์เตือนพวกเขาว่าพระเจ้าจะพิพากษาแต่ไม่มีใครฟังเป็นผลให้เขาก็ต้องกระจัดกระจายและถูกฆ่าพี่น้องครับเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้าดำเนินชีวิตให้พระเจ้าพอพระทัยแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้าในทุกสิ่งกลับใจจากบาปหันไปหาพระเจ้าขอการให้อภัยและแบ่งปันความหวังข่าวประเสริฐของพระองค์แก่ทุกคนนั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ